สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจบทความชิ้นหนึ่ง ชื่อว่าหมอดูคู่หมอเดาครับ เขียนโดยคุณสอแสงตะวัน เป็นมุมมองที่ต้องบอกว่าตรงไปตรงมาแล้วก็น่าสนใจมาก เกี่ยวกับแก่นแท้ของโหราศาสตร์ไทย และก็ความท้าทายที่ศาสตร์นี้กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากผู้เขียนท่านนี้เลยนะครับ ซึ่งท่านคลุกคลีอยู่ในวงการโหราศาสตร์ไทยมา กว่า 50 ปี ก็ถือว่าเป็นมุมมองจากคนวงในจริง ๆ ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือลองมากลั่นดูว่า อะไรคือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดจากบทความนี้ ผู้เขียนมองว่าอะไรคือหัวใจสำคัญของโหราศาสตร์จริง ๆ แล้วทำไมถึงกังวลว่าความรู้ดั้งเดิมกำลังจะ จางหายไป โอเคครับ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย ผู้เขียนเปิดประเด็นมาก็น่าสนใจเลยครับ ท่านสังเกตเห็นข่าวคราวความขัดแย้งบ่อยๆ ในแวดวงหมอดู แล้วก็เหมือนกับโยนคำถามที่ฟังดูอาจจะแรงนิดๆนะครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยหมอดูต้องคู่กับหมอเดาเสมอ คือมันเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือใครจะเดาได้ใกล้เคียงความจริงมากกว่ากัน
อืม ใช่ค่ะ ประโยคนี้ฟังดูอาจจะ กระทบใจหลาย ๆ ท่านนะคะ แต่ถ้ามองในเชิงวิเคราะห์หน่อย ก็อาจจะสะท้อนธรรมชาติของการพยากรณ์อยู่เหมือนกัน คือมันต้องอาศัยทั้งหลักวิชาที่เราเรียนมา กับสิ่งที่เรียกว่าปฏิภาณไหวพริบหรือการตีความเฉพาะหน้า แต่จุดที่ผู้เขียนน่าจะเน้นย้ำจริง ๆ ก็คือ การเดาในที่นี้ไม่ควรจะเป็นการเดาสุ่มแบบไร้ทิศทางนะคะ แต่ต้องเป็นการคาดการณ์ที่อิงหลักเกณฑ์มีพื้นฐานความรู้รองรับอยู่ เพื่อให้มัน ใกล้ความจริงที่สุด ถ้าไม่มีตรงนี้ก็เสี่ยงที่จะทำให้ศาสตร์นี้กลายเป็นเรื่องแบบว่างมงายไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ครับ นั่นสินะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าความกังวลหลักๆ ของผู้เขียนเลยก็คือ โหราศาสตร์แบบดั้งเดิม แบบขนานแท้ที่มีความลึกซึ้งเนี่ย มันกำลังค่อยๆหายไป จนผู้เขียนใช้คำค่อนข้างแรงว่า กลายเป็นราคาคุยมากกว่าราคาเล่น คือเหมือนจะรู้เยอะพูดเก่ง แต่พอให้ทำนายจริง ๆ กลับ มีข้อผิดพลาดเยอะ แม้กระทั่งเรื่องพื้นฐานมากๆ อย่างการวางหลัคนา ก็ยังคลาดเคลื่อนกันอยู่บ่อยๆ โอ้โห แค่จุดเริ่มต้นก็พลาดแล้วเหรอครับ อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือจุดที่ผู้เขียนเน้นย้ำมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องความสำคัญของพื้นฐานที่ต้องแน่น ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดนะคะว่ามันเหมือนกับการต้องผ่านชั้นอนุบาลของโหราศาสตร์ให้ได้ก่อน ถึงจะไปต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ ถ้าพื้นฐานไม่แน่นไม่เข้าใจหลักการเบื้องต้นอย่างจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันก็ง่ายมากที่จะตีความผิดพลาด เหมือนสร้างบ้านบนฐานที่ไม่แข็งแรงอะค่ะ โครงสร้างข้างบนมันก็สั่นคลอนไม่มั่นคง การพยากรณ์ก็จะขาดความแน่นยำไปเลย นี่คือความกลัวหลักของผู้เขียนค่ะ ที่ว่าแก่นแท้กำลังจะหายไป เพราะรากฐานมันไม่แข็งแรงพอ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แล้วผู้เขียนก็ยังชี้ให้เห็น อาการที่เป็นผลตามมาจากปัญหานี้ด้วยใช่ไหมครับ อย่างเช่นการที่บางคนรอให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปก่อน แล้วค่อยมาวิเคราะห์ วิจารณ์ อธิบายย้อนหลัง ซึ่งก็เหมือนที่เราชอบพูดกันเล่นๆว่าหวยออกแล้วใครๆก็ทายถูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้เขียนมองว่านี่มันไม่ใช่ลักษณะของนักพยากรณ์ที่แท้จริง
ถูกต้องค่ะ เพราะหัวใจคือการมองไปข้างหน้า การเห็นแนวโน้ม ไม่ใช่แค่อธิบายสิ่งที่ผ่านไปแล้ว
แล้วผู้เขียนได้ให้แนวทางไว้ไหมครับว่า ถ้าจะเรียนรู้ให้ถูกต้องตามแบบแผนจริง ๆ ควรจะต้องทำยังไงบ้าง
ท่านได้วางกรอบไว้ค่ะ เป็นกระบวนการเรียนรู้ 4 ขั้นตอนสำคัญ ที่ต้องศึกษาแบบต่อเนื่องกันไปนะคะ เชื่อมโยงกันไม่ใช่แยกส่วน เริ่มจากจุดที่ 1 คือรูปธรรม
รูปธรรม
ค่ะ สิ่งที่จับต้องได้ มองเห็น สัมผัสได้ในโลกจริง ๆ จุดที่ 2 คือปฏิกิริยา
ปฏิกิริยา
ค่ะ การตอบสนอง การปฏิสัมพันธ์ หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากรูปธรรมนั้นๆ จุดที่ 3 คือกรรม
กรรม
ในที่นี้หมายถึงการกระทำและก็ผลของการกระทำทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะ และจุดสุดท้ายจุดที่ 4 คือนามธรรม
นามธรรม
ค่ะ สิ่งที่จับต้องไม่ได้ เป็นเรื่องของจิตใจ ความรู้สึกหรือแง่มุมทางจิตวิญญาณ
โอ้สี่ขั้นตอน รูปธรรม ปฏิกิริยากรรม นามธรรม ฟังดูเป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งนะครับ ไม่ใช่แค่ท่องจำความหมายดาวเฉย
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือกระบวนการทั้ง 4 นี้มันไม่ใช่แค่ลิสต์รายการนะคะ แต่มันคือการเดินทางของความเข้าใจ จากสิ่งที่มองเห็นภายนอก คือรูปธรรม ไปสู่การสังเกตผลกระทบ ปฏิสัมพันธ์ คือปฏิกิริยา แล้วก็เชื่อมโยงเข้ากับการกระทำและผลของมันคือกรรม จนกระทั่งเข้าถึงสิ่งที่อยู่ข้างในลึกๆ คือนามธรรม มันต้องใช้การมองแบบองค์รวม เห็นความเชื่อมโยงไม่ใช่แค่ท่องกฎเกณฑ์ ผู้เขียนบอกว่าต้องศึกษาให้ทั้งหมดนี้มันผูกพันกันไปเรื่อยๆ จนสามารถใช้ภาษาโหราได้อย่างถูกต้องแม่นยำ
ภาษาโหราคำนี้ก็น่าสนใจอีกแล้วครับ มันหมายถึงอะไรครับ แบบว่าต้องพูดจาให้ดูขลังๆหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะคะคำว่าภาษาโหรในที่นี้น่าจะหมายถึง ความสามารถในการสังเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนจากการอ่านดวงอะค่ะ แล้วก็สื่อสารออกมาเป็นคำพยากรณ์ที่ชัดเจนตรงประเด็น มีความหมาย แล้วผู้รับฟังก็สามารถเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง คือมันเหมือนการแปลภาษาของดวงดาวออกมาเป็นภาษาที่มนุษย์เราเข้าใจได้นั่นเองค่ะ ผู้เขียนบอกว่า ใครทำได้ถึงขั้นนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นขุนโหร หรือผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่รู้หลักอย่างเดียว แต่ต้องสื่อสารเป็นด้วย ทีนี้นอกจากขั้นตอนการเรียนรู้แล้ว ผู้เขียนยังพูดถึงหลักการสำคัญอื่น ๆ ที่กำลังถูกมองข้ามไปอีกไหมครับ
มีค่ะ มีประเด็นสำคัญอีกอย่างที่ผู้เขียนเน้นมากๆเลย คือเทคนิคการพยากรณ์ที่เรียกว่า การเล่นเป็นคู่คู่ ลักษณะคู่ธาตุค่ะ ท่านบอกว่านี่คือหัวใจสำคัญเลยในการพยากรณ์จริง ๆ ซึ่งมันแตกต่างจากการดูดาวเดี่ยวๆ หรือการเน้นแค่ความสัมพันธ์แบบสำเร็จรูปอย่างคู่มิตร คู่ศัตรูที่เราเห็นกันแพร่หลายในปัจจุบัน
การเล่นเป็นคู่คู่ลักษณะคู่ธาตุมันคืออะไรครับ ฟังดูซับซ้อนกว่าการดูดาวทีละดวงเยอะเลยอ่ะ
ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะคะ แนวคิดคู่ธาตุนี่เป็นเทคนิคที่ลึกซึ้งมากค่ะ ลองนึกภาพเหมือนการผสมสีดูนะคะ แม่สีแต่ละสีก็มีความหมายในตัวเอง
ครับ
แต่พอนำมาผสมกันมันเกิดเป็นสีใหม่ที่มีคุณสมบัติมีความหมายต่างออกไป การเล่นคู่ธาตุในโหราศาสตร์ก็น่าจะคล้ายๆกันค่ะ คือการพิจารณาอิทธิพลของดาวเคราะห์สองดวงร่วมกัน โดยคำนึงถึงคุณสมบัติทางธาตุของดาวคู่นั้นๆ ด้วย พวกดินน้ำลมไฟ เพื่อผสมผสานความหมายออกมาให้เกิดมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แทนที่จะดูแค่ความหมายของดาว A กับดาว B แยกกัน หรือดูแค่ว่า A เป็นมิตรหรือศัตรูกับ B ตามตำราง่ายๆ
อ๋อ เหมือนกับว่า1บวก1ไม่ใช่แค่ 2 แต่กลายเป็น 3 หรือ 4 ที่มีความหมายใหม่เกิดขึ้นมา
ไม่สามารถขยายผลไปสู่การพยากรณ์ที่ละเอียดและแม่นยำในสถานการณ์ที่มันซับซ้อนได้ การเข้าใจและใช้คู่ธาตุจึงเป็นกุญแจสำคัญค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกจุดที่ผู้เขียนกังวลว่า ถ้าผู้สอนเองยังเข้าใจเรื่องนี้ไม่ถ่องแท้หรือสอนแบบผิดๆ ก็อาจจะพานักเรียนเข้ารกเข้าป่าไปกันใหญ่เลย
ครับ
ทำให้ความรู้ที่ถูกต้องยิ่งเลือนหายไปอีกค่ะ
น่ากังวลจริง ๆ นะครับเรื่องนี้ แล้วมีเทคนิคเฉพาะทางอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ผู้เขียนเห็นว่ากำลังมีปัญหาอยู่
มีอีกเรื่องที่สำคัญมากค่ะ คือเรื่องดาวโยก
ดาวโยก
ค่ะ ผู้เขียนถึงก็บอกว่าเห็นเขียนกันผิดๆถูกๆ เยอะมากในปัจจุบัน หลายคนไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วโยกคืออะไร มีไว้เพื่ออะไรแล้วใช้ในสถานการณ์ไหนกันแน่ บางทีดาวแค่ส่งกำลังถึงกันในลักษณะอื่น ก็ถูกเรียกว่าเป็นโยกไปหมด หรือแม้แต่การระบุตำแหน่งโยกหน้าโยกหลังซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานนะคะ ก็ยังผิดพลาดกันอยู่เลย
อ่าแล้วการใช้โยกผิดเนี่ยมันส่งผลเสียร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าโยกในทางโหราศาสตร์เนี่ย มันไม่ใช่แค่การบอกว่าดาวอยู่ใกล้กันนะคะ แต่มันคือการบ่งบอกถึงความสัมพันธ์พิเศษ หรือโครงสร้างพลังงานเฉพาะที่เกิดขึ้น เมื่อดาวอยู่ในตำแหน่งที่สัมพันธ์กันตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ค่ะ ลองนึกภาพเหมือนการวางตัวของนักฟุตบอลในสนามก็ได้ค่ะ ตำแหน่งที่ต่างกัน มันก็ส่งผลต่อรูปแบบการเล่นที่ต่างกันไป
ครับ
โยก็คล้ายๆกัน มันบอกถึงอิทธิพลพิเศษที่ดาวเหล่านั้นส่งถึงกัน แล้วก็ส่งผลต่อดวงชะตาในรูปแบบเฉพาะ เพราะฉะนั้นการเข้าใจผิดเรื่องโยก ไม่ว่าจะระบุประเภทผิด หรือตำแหน่งผิด มันก็เหมือนกับการอ่านแผนที่ผิดทิศ หรืออ่านโน้ตดนตรีผิดคีย์ไปเลยค่ะ
โอ้โห
ผลลัพธ์ที่ได้คือการพยากรณ์ที่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงมากๆ อาจจะถึงขั้นพลิกจากดีเป็นร้าย หรือร้ายเป็นดีได้เลยนะคะ
เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อยเลยจริง ๆ ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างประเภทของโยกไว้บ้างไหมครับ เพื่อให้พอเห็นภาพความซับซ้อนของมัน
ดินค่ะ การมีชื่อเรียกมีหลักเกณฑ์ที่แตกต่างกันเหล่านี้ ก็เพื่อจำแนกรูปแบบความสัมพันธ์และอิทธิพลที่มันต่างกันออกไปค่ะ
โห แค่ฟังชื่อก็รู้สึกได้ถึงความละเอียดแล้วนะครับ แสดงว่าโหราศาสตร์ไทยโบราณนี่ มองความสัมพันธ์ของดาวในหลายมิติมากๆเลย
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่การดูว่าดาวตกอยู่ในราศีไหนเท่านั้น แต่มันคือการพิจารณาโครงสร้างความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างองค์ประกอบต่างๆ ในดวงชะตา ซึ่งโยกก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เข้าใจโครงสร้างเหล่านั้นค่ะ
ครับผม แล้วนอกจากเรื่องโยกแล้วมีเรื่องอื่นๆ อีกไหมครับที่กำลังหลุดโลกอย่างที่ผู้เขียนว่าไว้
มีค่ะ แม้แต่เรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นพื้นฐานที่สุดอย่างลัคนา
ลัคนา จุดเริ่มต้นเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเปรียบเหมือนจุดเริ่มต้นหรือตัวตนของเจ้าชะตาเนี่ย ก็ยังมีแง่มุมที่ละเอียดอ่อน ซึ่งผู้เขียนมองว่ากำลังถูกลืมเลือนไปค่ะ อย่างเช่นศัพท์เฉพาะทางที่ใช้เรียกมุมต่างๆ ของลัคนา อย่างตนุลัคนา ตนุจันทร์ ตนุโชค หรือบางทีก็เรียกรวมๆว่าตนุโยค รวมถึงการพิจารณาในระดับที่ละเอียดลงไปอีก เช่น การแบ่งราศีออกเป็นส่วนย่อยๆ อย่างตรียังจักร
ตรียังจักร
ค่ะ แบ่งเป็น 3 ส่วน แล้วก็นวางจักรแบ่งเป็น 9 ส่วน
ตรียังจักรนวางจักร เหมือนการซูมเข้าไปดูรายละเอียดในแผนที่ดวงดาวให้มันชัดขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยค่ะ มันคือเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความละเอียดและความแม่นยำในการอ่านดวงชะตาทำให้เห็นแง่มุมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งผู้เขียนก็ชี้ว่าการพิจารณาเรื่องนี้ทั้งเรื่องมุมของลัคนาและจักรย่อยต่างๆ เนี่ย ก็ล้วนแต่ต้องอาศัยความเข้าใจในหลักการคู่ธาตุที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้มาประกอบด้วยค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย
แสดงว่าองค์ความรู้เหล่านี้มันเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ การที่ส่วนใดส่วนหนึ่งมันหายไปหรือเข้าใจผิดไป มันก็กระทบถึงความสมบูรณ์ของทั้งระบบ
ถูกต้องค่ะ คำศัพท์และแนวคิดเหล่านี้แม้จะฟังดูเฉพาะทางมากๆเลยนะคะ แต่ก็เปรียบเสมือนไวยากรณ์และคำศัพท์ชั้นสูงของภาษาโหรนั่นแหละค่ะ การที่องค์ความรู้เหล่านี้กำลังค่อยๆเลือนหายไป หรือถูกเข้าใจอย่างผิวเผิน มันก็เหมือนกับการที่เราพยายามจะเขียนบทกวีที่ลึกซึ้งด้วยคำศัพท์แค่ระดับประถมนะคะ
ครับ
มันย่อมทำให้การพยากรณ์ตามแนวทางดั้งเดิมขาดความลึกซึ้ง ความแม่นยำ แล้วก็ความครบถ้วนไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผู้เขียนพยายามจะสื่อถึงมากๆเลยค่ะ
เอาละครับ จากที่เราได้สำรวจบทความหมอดูคู่หมอเดาของสแสงตะวันกันมาพอสมควรแล้วนะครับ สรุปแล้วแก่นหลักที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ ความห่วงใยอย่างลึกซึ้งของผู้เขียน ต่อสถานการณ์โหราศาสตร์ไทยแบบดั้งเดิมที่กำลัง
ถูกความเข้าใจแบบผิวเผินเข้ามาแทนที่ ท่านเน้นย้ำเรื่องพื้นฐานที่ต้องแน่น เหมือนต้องผ่านชั้นอนุบาลให้ได้ก่อน กระบวนการเรียนรู้ 4 ขั้นตอนที่ต้องเชื่อมโยงกันจนใช้ภาษาโหรได้ แล้วก็ความสำคัญของเทคนิคชั้นสูง อย่างการเล่นคู่ธาตุแล้วก็ความเข้าใจเรื่องดาวโยคอย่างถูกต้อง แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราในภาพรวมครับ
บทความนี้ไม่ใช่แค่การบ่นถึงความเสื่อมถอยนะคะ แต่มันชวนให้เราตระหนักถึงคุณค่าและความท้าทาย ในการรักษาภูมิปัญญาที่มีความละเอียดอ่อนและซับซ้อน ไม่ใช่แค่โหราศาสตร์ แต่รวมถึงศาสตร์โบราณอื่น ๆ ด้วยนะคะ ในยุคที่ข้อมูลมันท่วมท้น แล้วทุกอย่างดูเหมือนจะถูกทำให้ง่ายเขาว่า simplification เนี่ย มันมีความเสี่ยงที่ความเข้าใจในศาสตร์ต่างๆ จะตื้นเขินลงไปได้ง่าย ๆ สิ่งที่ผู้เขียนนำเสนอเนี่ยเปรียบเหมือนเสียงเตือนให้ผู้ที่ศึกษาหรือสนใจโหราศาสตร์ พยายามแยกแยะให้ได้ระหว่างแก่นแท้ของวิชา ที่มีหลักการมีเหตุผลรองรับ กับเปลือกที่อาจจะเป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคล หรือการตีความที่ยังไม่ลึกซึ้งพอ มันคือการเรียกร้องให้มีการศึกษาอย่างจริงจัง แล้วก็รักษามาตรฐานขององค์ความรู้เอาไว้ค่ะ
เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดต่อมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้ผู้เขียนได้ทิ้งท้ายบทความไว้อย่างน่าสนใจนะครับ โดยเชื่อมโยงเรื่องของชีวิตกับกฎสองอย่าง คือกฎแห่งดวงดาว และกฎแห่งกรรม ท่านบอกว่าร่างกายสังขารของเราอาจจะดำเนินไปตามอิทธิพลของดวงดาว แต่ความดี ความชั่ว หรือชะตาชีวิตในอีกมิติหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมที่เราสร้างสมมา ก็อยากจะฝากประเด็นนี้ไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเรา ถึงแม้เราจะไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์โดยตรงเลยก็ตาม ลองมองดูสิครับว่ามีแง่มุมไหนบ้างที่สะท้อนหลักการของเหตุและผล หรือการกระทำและผลลัพธ์ ที่อาจจะสอดคล้องกับมุมมองเรื่องกรรม หรือแม้แต่จังหวะขึ้นลงของชีวิต ที่อาจเปรียบได้กับอิทธิพลของดวงดาวตามแนวคิดนี้ได้บ้าง ก็ฝากไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับ